สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามีที่ดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองมานำเสนอนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 4 ไร่ สวยค่ะ มีเพื่อนบ้าน แปลงรอบข้างก็ทำสวนทุเรียนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสวนทุเรียนแล้วก็อยู่ใกล้ชุมชน ถนนกว้าง 6 เมตรนะคะ น้ำไฟพร้อมเลย บรรยากาศดีมาก เห็นวิวเขาด้วย แล้วก็อยู่ห่างถนนเส้นบ้านบึงแกลงไม่ไกลนะคะ ประมาณ 4 กิโล แปลงนี้เนื้อที่ด้านหน้านะคะ ความกว้างด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 30 เมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ 168 เมตรนะคะ ด้านหลังมีสระน้ำ 1 สระ เหมาะสำหรับทำสวนมากเลย พร้อมมาก สร้างบ้านทำสวนนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านเนินไม้หอม ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ อันนี้เป็นแปลงเพื่อนบ้านนะคะ แปลงใกล้เคียงกับที่ดินแปลงนี้นะคะ คือดินฟ้าอากาศดีมาก ทุเรียนออกมาต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจทำสวนนะคะ สร้างบ้านแล้วก็ทำสวนเป็นบ้านสวน แปลงนี้เหมาะมากเลย ขนาดกำลังพอดีนะคะ 4 ไร่ ขายอยู่ที่ 2,500,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณมากค่ะ